ดินเปียกดินแห้งต่างกันยังไง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ดินปลูกบอนสีที่ฟาร์มคุณแม่เป่งใช้นะคะ เราจะใช้เป็นดินร่วนค่ะ ผสมกับใบก้ามปูตากแห้งนะคะ เพื่อนๆที่รักการปลูกคงจะทราบกันดีว่าใบก้ามปูนะคะ มีไนโตรเจนสูงมากนะคะ เมื่อนำมาผสมเป็นวัสดุปลูกต้นไม้แล้วเนี่ยก็จะทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตดีมากๆค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆไปซื้อดินปลูกที่ผสมใบก้ามปูจากร้านต้นไม้นะคะ ก็อาจจะเจอวิญญาณใบก้ามปูนะคะ ที่ผสมมาในดินนะคะ เพราะว่าใบก้ามปูเนี่ยจะมีอยู่น้อยมากๆค่ะ ทางเราเนี่ยเลยได้ทำการผสมดินปลูกเองนะคะ ใบก้ามปูของเราก็มาจากต้นก้ามปูที่เราปลูกเองค่ะ เราก็จะนำใบก้ามปูเนี่ยมากวาดใส่กระสอบเก็บไว้นะคะ เมื่อจะใช้ก็นำมาตากแห้งค่ะ ก็จะมี2แบบนะคะว่าใบก้ามปูแบบหยาบและแบบป่นละเอียดค่ะ เราจะใช้ดินร่วน1ส่วนต่อใบก้ามปู2ส่วนค่ะ นี่ก็เป็นดินปลูกแบบแห้งนะคะ สามารถนำไปปลูกได้เลยค่ะ ส่วนดินปลูกแบบเปียกนะคะ นั่นก็คือเมื่อเราผสมดินปลูกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำน้ำเนี่ยมาราดรดดินให้เปียกชุ่มค่ะ ในน้ำนี้นะคะ เราอาจจะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพิ่มไปด้วยก็ได้ค่ะ ดินปลูกแบบเปียกนี้นะคะ เราจะใช้เมื่อเวลาที่อากาศร้อนจัดๆค่ะ แล้วเราเนี่ยเปลี่ยนกระถางตอนกลางวันใช่ไหมคะ บอนสีเนี่ยก็อาจจะมีอาการเฉาหรือว่าน็อกน้ำได้ เราก็ใช้ดินปลูกแบบเปียกนี่แหละค่ะ ช่วยให้บอนสีไม่เฉานั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นสูตรดินปลูกที่ฟาร์มคุณแม่เป่งเนี่ยใช้ปลูกบอนสีเป็นประจำนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ระหว่างดินปลูกแบบเปียกกับแบบแห้งนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฟาร์มคุณแม่เป่งก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับเคล็ดลับและการดูแลบอนสีสวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ